สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุดารัตน์ทองรัตน์ ผู้ประกอบการร้านอาหารบ้านไร่ในซอย วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำ ขนมครองแครงน้ำกะทิค่ะ ส่วนผสมวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีแป้งมัน เผือก วันนี้มีเป็นผสมส่วนผสมของทุเรียนด้วยนะคะ แล้วก็สีผสมอาหารสีธรรมชาติต่างๆนะคะ ก็ได้แก่สีของบีทรูทจะได้สีชมพูนะคะสีม่วงจะได้สี เอ่ออัญชันค่ะ แล้วก็สีเขียวใบเตย สีเหลืองจากทุเรียนนะคะ แล้วก็ใช้เป็น ผสม ลูกพุดจีนค่ะ หรือว่าลูกกีจี้
อันนี้เนื้อทุเรียนนะคะของเราก็จะทำสีเหลืองช่วยนะคะ เราก็ใช้น้ำสีธรรมชาตินะคะ ก็คือสีจากลูกพุดจีนนะคะ หรือลูกกีจี้นะคะ ใครนึกไม่ออกว่าลูกพุดจีนคืออะไรนะคะ ก็คือเป็นลูกที่ใส่ไปต้มไปกับน้ำเก๊กฮวยที่ทำให้น้ำเก๊กฮวยนั้นมีสีเหลืองนะคะ อ่ะแล้วก็ตัดมาตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เราคั่วงานะคะ เพราะในคองแคงเราก็จะมีใส่งาคั่วตอนสุดท้ายด้วยนะคะ ค่ะ ก็งาคั่วก่อนที่จะคั่วเราก็ ล้างน้ำใส่กระชอนเอาน้ำออกนะคะ แล้วก็เอามาคั่วไฟอ่อนๆนะคะ คั่วไปจนเหลืองหอมนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ค่ะ พอถึงขั้นตอนการนวดแป้งนะคะ แล้วก็ใช้แป้งมันนะคะ แป้งมันสำปะหลัง กะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสองขีดนะคะ แล้วก็น้ำน้ำอันนี้บอกปริมาณไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราก็ต้อง เอ่อใช้ ใช้วิธีนวดดูด้วยสายตานะคะ น้ำก็คือเราต้องน้ำเดือดจัดจากเตาเนี้ยนะคะอ่าพอเดือดจัดแล้วเราก็ตักเข้ามานะคะ แล้วก็ใช้ทัพพีคนไปค่ะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนนวดนะคะ เราก็ พอน้ำเดือดจัดนะคะ เรามาใส่ในแป้งนะคะ เราก็คนๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพอให้เขาคลายร้อนแล้วเราก็จะใช้มือนวดให้เนียนเลยนะคะ เราเริ่มใช้มือนวด ให้แป้งพอเข้ากันนะคะ เราก็ใช้ เนื้อทุเรียนนะคะ ก็ใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ จริงๆแล้วการผสมเผือกหรือทุเรียนในเนื้อของแป้งเนี่ยนะคะ ในส่วนผสมของแป้งเนี่ย ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ความมากความน้อย แต่มันจะมีผลตอนที่ว่าเราต้มเนื้อ เนื้อของแข็งนะคะ ก็จะทำให้ ไม่ใส นะคะ ตัวแป้งเวลาเราต้มเสร็จแล้วไม่ใสนะคะ พอเรานวดแป้งได้ที่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการมาปั้นให้เป็นตัวของแข็งนะคะ อ่า ก็คือจับแป้งมาเล็กๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามันติดมือเราก็ใช้ใช้มือแค่ลูบแป้งนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ นี่นะคะ เข้าไป ก็มาถึงขั้นตอนการต้มตัวคองแคงนะคะก็เราก็จะตั้งน้ำให้เดือด เดือดจัดเลยนะคะ แล้วเราก็นำตัวคองแคงลงต้มค่ะ คองแคงที่ปั้นเสร็จแล้วนะคะเราก็ลงต้ม อันนี้เราต้องทยอยใส่นะคะ อย่าไปใส่ให้แน่นหม้อเกินไปนะคะ แล้วก็ น้ำที่ต้มเนี่ยเราควรจะต้มสองครั้งเปลี่ยนสักครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้ำมันจะเข้มข้นจะทำให้ตัวแป้งไม่ใสนะคะเวลาเราต้มเสร็จแล้ว อันนี้พอต้ม ดูระยะเวลานะคะเวลาเขาสุกแล้วเขาจะลอยขึ้นมานะคะ เดี๋ยวพอลอยขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ลดไฟเป็นไฟ กลางนะคะแล้วก็ต้มต่ออีกสักประมาณห้านาทีค่ะ พอครบเวลาที่ตัวแป้งลอยขึ้นมาแล้วเราเบาไฟลงไปนะคะต้มต่ออีกห้านาทีนะคะเสร็จแล้วเราก็เอามาน็อกในน้ำเย็นนะคะน้ำเย็นจัดนะคะ ถามว่าทำไมต้องน็อกน้ำเย็นเนาะเพราะว่าเพื่อที่จะไม่ให้ขนม ดูดน้ำกะทินะคะตัวขนมเนี่ยดูดน้ำกะทิ เวลาเราต้มไปในน้ำกะทิแล้วสมมติว่าเราจะเอาไปออกไปจำหน่ายเงี้ยจะได้ไม่อืดน้ำแห้ง ขึ้นมาแช่ในน้ำมะพร้าวนะคะ อันนี้การการแช่น้ำมะพร้าวมันมีเหตุผลของมันนะคะ ก็คือจะทำให้ตัวกะทิเนี่ยมันมีความนุ่มแล้วก็หอม จะหอมกลิ่นน้ำมะพร้าวนะคะถ้าเป็น ยิ่งเป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอม ก็จะยิ่งหอมมากขึ้นนะคะ ค่ะก็พอแช่น้ำมะพร้าวได้สิบนาทีนะคะก็นำขึ้น มาก็จะได้เห็นอย่างดังในภาพนะคะก็จะมีความ หอมน้ำมะพร้าวในตัวของเขานะคะ ค่ะก็เริ่มจากน้ำมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าวห้าร้อยกรัม นะคะ ก็ใส่ไปในกระทะเดี๋ยวสักครู่นะคะ เติมน้ำมะพร้าวไปนะคะ หัวกะทิ แล้วก็กะทิกล่องนะคะ
เราไปหาอะไรกินกันแล้วตอนนี้ที่แช่
กะทิกล่องห้าร้อยกรัมค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เราต้องขยับนิดนึงเพราะ น้ำตาลทราย ประมาณ สามถึงสี่ ขีดค่ะ แล้วก็ใบเตยนะคะใบเตยแล้วก็จับเขาบิดบิด เนาะ จับบิดบิดแล้วเราก็พันนะคะ เพื่อให้ใบเขาแตกๆแล้วจะได้มีกลิ่นหอมนะคะ นี่นะคะแล้วก็ใส่ลงไปพอเราได้ส่วนผสมทั้งหมดใส่ลงไปในกระทะแล้วนะคะเราก็เปิดไฟเคี่ยวไฟกลางนะคะแล้วเดี๋ยวคนตลอดเวลานะคะเพื่อที่จะให้น้ำกะทิไม่แตกมันนะคะ จะได้ไม่แตกเป็นน้ำมันนะคะเดี๋ยวเราคอยคนไม่ให้เดือดพล่านนะคะ คนจน ส่วนผสมน้ำตาลละลายนะคะ
ไม่เห็นที่ข้างหลังค่ะไม่ให้สวย
อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะรสชาติก็อยู่ที่เรา พึงพอใจนะคะเดี๋ยวเราพอ ส่วนผสมละลายดีแล้วนะคะเราก็สามารถชิมได้ชอบให้ออกหวานออกเค็มก็อยู่ที่เรานะคะ มะพร้าวทั้งเนื้อตาลเข้าไปนะคะอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่เราใส่ลงไปเนี่ยก็ตามฤดูกาลนะคะหาได้ง่ายตามฤดูกาลช่วงนี้ตาลเยอะ มะพร้าวก็จะออกราคาสูงนิดนึงนะคะแต่ก็เราก็ใส่ได้นะคะเพราะเราซื้อมาเราต้องการน้ำมะพร้าวอยู่แล้วน้ำกะทิได้ที่นะคะก็ถึงขั้นตอนของการ เอาตัวแป้งคองแคงนะคะใส่ลงไปในน้ำกะทิเลยนะคะ ค่ะ พอใส่ไปเราก็อันนี้เขาจะติดกันนิดนึงเราก็ตีให้แตก แล้วก็ต้มไปประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วใช้ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะคองแคงน้ำกะทิของเรานะคะก็ใช้สีธรรมชาติล้วนๆนะคะหลากหลายสีนะคะสีธรรมชาติก็ทำให้มีความสดใสของ ขนมของเราได้นะคะก็เป็น อีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่จะทำให้ ผู้ที่ว่างงานหรือว่าที่ใครที่อยากจะมีอาชีพเสริมนะคะในช่วงโควิดนี้นะคะก็เป็นเมนูแนะนำได้อีกหนึ่งทางเลือกค่ะ